สวัสดีเพื่อนๆชาว One Piece Bounty Rush ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยถึงตัวละครที่ทำการปรับสมดุลอ่าเดี๋ยวเรามาดูที่รายละเอียดก่อน เอาแบบผมสรุปสรุปเลยนะ สรุปแบบคร่าวๆเลยนะ จะเรียกคร่าวไหม จะแบบเจาะเจาะจงเลยก็ได้ <laughs> คือต้องบอกว่าไอ้ตัวตรงเนี้ยทั้งหมดเลยเนี่ย ผมมองว่าตัวที่กลับมาเล่นได้นะ คือหนวดดำ ตัวเดียวเลย คือทำไม เพราะว่าอ่ะเดี๋ยวผมเอาให้ดูก่อน หนวดดำทำไมผมบอกว่าหนวดดำนะ ผมไปติดใจอยู่สถานะเดียวเลย แต่ไม่ได้หมายความว่าจะสู้โซโลได้นะ แยกกันก่อนนะ เพราะว่าโซโลไม่ได้กินผลไม้ปีศาจนั่นเองนะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาที่ตัวละคร หนวดดำอ่า ผมอยากให้ดูตรงนี้ครับ ของเก่าสร้างความเสียหายแค่สิบแต่ของใหม่สามสิบ เยอะไหมล่ะ สามสิบอ่ะ โคตรเยอะนะต่อมานะ ทุกครั้งที่ตัวเองล้มลงจะเพิ่มพลังโจมตีอีกสามสิบ ชัดเจนนะครับ แล้วก็เด้งเลือดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อล้มลง แต่มันมีวงเล็บด้วยว่าเป็นเวลาสิบวิและไม่แสดงซ้ำหนึ่งชุดคุณจะเลื่อนไม่เด้งงงไหมเช่นเรานอนปุ๊บเราก็จะได้ buff แล้วถูกป่ะก็จะเด้งแล้วอ่าสมมุติว่าถ้าเราโดนตีอีกสามทีแล้วล้มอ่ะคุณจะเลือดไม่เด้งนะในรอบแรกอ่ะแต่อีกรอบนึงมันก็จะเด้งใหม่ งั้นหมายความว่าทุกครั้งที่เราล้มอ่ะคือมันเด้งมันเด้งเลือด บ่อยมากๆนั่นเองเอออันนี้แหละที่ผมต้องการจะบอกแล้วก็โจมตีพวกมีกินผลไม้ปีศาจเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยไม่ธรรมดานะ ไม่ผมบอกว่าไม่ธรรมดาเลยนะคือมันเรียกว่าเป็นสาย โล่ที่มี damage เลยดีกว่านะครับส่วนถ้าใครอยากจะเล่นก็เล่นได้นะผมมองว่าเล่นได้แต่แต่ตอนนี้อย่าเล่นนะเพราะว่ามันปรับวันที่สิบหกวันที่สิบหกค่อยเล่นนะในส่วนของแชงเนี่ย ส่วนตัวผมมองว่ามันปัญหาของแชงผมมองอย่างนี้ คืออย่างไอ้หนวดดำเนี่ยเวลาตีปกติมันมีระยะในการตีไกล แต่แชงอ่ะไอ้แชงร่างเก่าอ่ะมันตีระยะใกล้แบบใกล้ใกล้มันใกล้มันใกล้มากๆอะครับมันใกล้ไม่ไม่ต่างกับพวกตัวสองดาวเลยอ่ะผมเลยมองว่า ถึงมันจะปรับสถานะมานู่นนี่มาผมก็มองว่าการตีธรรมดาของมันอ่ะคือดีที่สุดอันนี้คือของตัวแชงเก่านะแต่ผมมองว่ามันระยะมันใกล้เกินไปอ่ะงงป่ะอ่ะเช่นสมมติเราล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่เราลองเทียบระยะโซโลกับแชงเก่าอ่ะมันโอ้โหคนละเรื่องเลยอ่ะโซโลเหมือนเหมือนมันใช้เหมือนเหมือนแชงใช้ skill ปาดเลยอ่ะคือมันไกลมันไกลกว่าเยอะครับยังไงก็อ่ะมันเสียเปรียบนั่นเองนะดังนั้นผมเลยมองว่าแชงเก่าก็ ไม่รู้สิถึงแม้ว่ามันจะเพิ่มขึ้นมานะความเสียหายก็แปลว่าถึกขึ้นใช่ไหมแม้ว่าเลือดเหลือหนึ่งก็ไม่ตายจนกว่าเลือดจะเหลือหนึ่งจริงๆอะไรแบบนี้คือมันไม่รู้ดิสุดท้ายมันมันไม่ได้แก้การตีปกติอ่ะเออผมมองว่าการตีปกติของแชงอ่ะ คือดีที่สุดหนึ่งหลายฮิตด้วยสองตีแรงด้วยแต่ปัญหาของมันคือระยะมันดันใกล้ ใกล้เกินไปนั่นเองเออนะผมก็เลยต้องการจะบอกว่าแชงเก่าไม่น่าเล่นครับส่วนที่เล่นได้ก็คือหนวดดำนะก็หวังว่าจะเป็นตามนี้ส่วนตัวละครอื่นๆอย่างซันจิก็เก่งขึ้นอ่ะอย่างซันจิเวดเวดดิ้งอ่ะเก่งขึ้นไหมเก่งขึ้นนะอ่ะหลังใช้ skill หนึ่งจะทำให้ตัวเองไม่เสียการทรงตัวไม่ว่าจะโดนโจมตีหรือนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยเออก็ถือว่าดีนะเพิ่มเกราะด้วยถือว่าโอเคเลยแหละทำให้มันกลับมาแต่ถามว่า มันก็ บางอยู่ดีอะ <laughs> ครับผมมองว่าบางอยู่ดีส่วนเลจูก็เฉยๆอะ เออแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ดีคือแฟรงกี้นะอันนี้คือเดี๋ยวผมจะบอกว่าที่มันดียังไงนะ โดยปกติเนี่ยคุณเห็นอะไรไหมโจมตีศัตรูด้วย skill หนึ่งจากฟื้นฟู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากความเสียหายที่ได้รับแต่ไอเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเอาง่ายๆว่าคุณเลือดเด้งมา สองหมื่น เยอะไหมล่ะ โคตรเยอะอ่าอย่างแฟรงกี้เนี่ยก็คือโอเค โอเคเลยนะครับแฟรงกี้ก็โอเคเช่นกันนะก็ถ้าใครจะเล่นจากที่ผมมองก็มีแค่สองตัวนี้แหละส่วนตัวอื่นๆมัน มันยังไม่ค่อยอ่ะอย่าง ไอตัวโมเน่เงี้ยเพิ่มเกาะมาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็จะไม่ต่างกับยายของดอฟามิงโก มันก็ผมก็เลยมองแล้วยังไงต่อ งงป่ะคือมันแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เออมันมันไม่ดีหรอกแต่ประเด็นว่าไอตอนที่ทำให้มันแช่แข็งแล้วอะหลังจากที่โมเน่ตีมันจะมีโอกาสตีติดน้ำแข็งเรื่อยๆเออในโอกาส หกเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้ผมก็มองว่าเออมันก็โอเคนะแต่ถามว่าจะกลับมาเล่นได้เลยไหมก็ เรียกได้ว่าเอามากันโซโลได้ เออผมพูดงี้ดีกว่าเอาเอามากันโซโลได้นะครับแต่ว่าดอฟามิงโก้ก็กันโซโลได้นะและดอฟาก็กันลูฟี่ได้เลย <laughs> คือมันไม่สุดอ่ะเออแต่อย่างว่ามันเป็นตัวสี่ดาวเนาะดังนั้นก็ถือว่าไม่น่าเกลียดและกันนะครับก็ถ้าใครอยากจะเล่นก็โมเน่ หนวดดำแล้วก็แฟรงกี้อันนี้คือสามตัวที่ผมมองว่าโอเคนะแต่โอเคสุดที่บอกไปแล้วคือหนวดดำนั่นเองนะถ้าใครอยากเล่นก็จัดไปนะตามนี้เลยเนาะ